สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ การเรียงลำดับจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะจำนวนแรก 92 14,317 806 4,268 นะคะ นักเรียนดูจำนวนตรงนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าจำนวนไหนน้อยสุด และจำนวนไหนมากสุดคะ นักเรียนหาเจอไหมนะคะ มาดูกันจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 92 จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 14,317 เรารู้ตรงนี้แล้ว ทีนี้เราก็มาดู 806 นี่เป็นยังไง เป็นจำนวนที่มากกว่า 92 แต่น้อยกว่า 14,317 อีกจำนวนหนึ่ง 4,268 ก็เป็นจำนวนที่มากกว่า 806 แต่น้อยกว่า 14,317 เราก็มาเรียงลำดับกันเลยนะคะ จากน้อยไปมากก็จะได้ดังนี้ 92 806 4,268 14,317 นะถ้าเรียงจากมากไปน้อยก็จะได้ 14,317 4,268 806 และ 92 เรามาดูนะคะ หลักการเรียงลำดับจำนวนนับหลายๆจำนวนใช้การเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ แล้วเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปเป็นการเรียงลำดับจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ตัวอย่างของครูนี่มีกี่หลักคะ ทั้งหมด 3จำนวนนี้อยู่ในหลักหมื่น ซึ่งมี 5 หลักหมดนะคะ ตัวแรก 61,523 ถ้าเราเขียนกระจายเป็น 60,000 บวก 1,000 บวก 500 บวก 20 บวก 3 อีกจำนวนหนึ่ง 85,346 เขียนในรูปกระจายได้เป็น 80,000 บวก 5,000 บวก 300 บวก 40 บวก 6 จำนวนต่อไปนะคะ 17,492 ก็เขียนในรูปกระจายได้เป็น 10,000 บวก 7,000 บวก 400 บวก 90 บวก 2 นักเรียนเห็นไหมคะจำนวนไหนน้อยสุด 17,492 นะคะจำนวนที่มากที่สุด 85,346 ส่วน 61,523 เป็นจำนวนที่มากกว่า 17,492 แต่น้อยกว่า 85,346 เราก็จะเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ดังนี้นะคะ 17,492 แล้วก็ตามด้วย 61,523 และ 85,346 ถ้าเราเรียงจากมากไปน้อยนะคะ เราก็จะได้ 85,346 ตามด้วย 61,523 17,492 นะคะ สรุปการเรียงลำดับจำนวนนับหลายๆจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน เราก็เปรียบเทียบทีละคู่ เลขโดดในหลักเดียวกันที่มีค่าของเลขโดดต่างกันจำนวนที่มีค่าของเลขโดดในหลักนั้นมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่า แล้วก็เรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยนะคะเรามาดูแบบฝึกการบ้านของเราในวันนี้อยู่ในแบบฝึกของเรานะคะ นะข้อ 1 ให้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก นักเรียนดูนะคะ 15,340 8,080 8,089 อะไรน้อยสุดคะ นักเรียนก็มาเขียนน้อยสุดคืออะไรคะ 8,080 ตามด้วย 8,089 และจำนวนสุดท้ายคือ 15,340 นะคะทำไปในข้อ 2 ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อย นักเรียนก็ทำแบบนี้แต่เป็นมากไปน้อยนะคะ แล้วก็ไปในหน้าถัดไปข้อ 3 ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อย ในข้อนี้นักเรียนต้องมีคำตอบได้หลากหลายจำนวนเลย นักเรียนเลือกมาตอบเพียง1จำนวนนะคะ แต่ละคนอาจตอบไม่เหมือนกันนะคะ มีได้หลายคำตอบนะ อย่างเช่นข้อ 1 8,910 แล้วตรงกลางช่องสี่เหลี่ยมจะเติมอะไร จำนวนต่อไปบอกว่า 9,562 ต้องเป็นการเรียงจากน้อยไปมากด้วยนะคะ นักเรียนบอกว่าเอา 8,915 ได้ไหม ถูกไหมคะ ถูกนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก หรือบางคนบอกว่าตอบ 9,000 บางคนบอก 9,100 ก็ได้นะคะ เช่นเดียวกันในข้อ 4 เป็นการเติมตัวเลขที่แสดงการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ข้อ 1 1230 แล้วเติมอะไรตรงกลางไม่รู้ ต่อไปเป็น 8,932 จากมากไปน้อยด้วยนะคะ มากแล้วค่อยๆลดไปไปหาน้อย นักเรียนจะเติมอะไรคะบางคนบอกว่าครูคะหนูเติม 9,000 ค่ะ ได้ไหมคะ ได้ บางคนบอกว่าหนูเติม 9,200 ได้ไหมคะ ได้ค่ะนักเรียนนะคะ ครูฝากการบ้านไว้2หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดี